สบายดีทุกคนมนื่อนีลาน้อยสิาพาทุกคนไปเบิ้งเหอนสมสร้างก็คือว่าเหอนหนีสร้างะนะสร้างป่าอยู่เขตนี้มีสร้างป่าร้อยเลยแล้วเขาก็เห็นเหอนสมสร้างอันนี้กระทางไปกันยากแท้ยากว่าบลกคุกคิกบลกคุกคิกแต่ว่าสเปอร์ขับรถเป็นผู้หญิงเด้อเนาะไปไปชมเหอนสมสร้างํำนนการทุกคน,น,นไปไปไป,ป,ป let's g เงินสมาน้างเนาะอ๋อ,อ,อเงินสม้างทุกคนสร้างมาย่านแถวนี้มันมีสร้างป้าหลายเนาะขาเจ้ากันเลยว่าเหตุเหือร้างอยู่เขตนี้มันเขตปลาเห็นบ่าอากาศกลุมๆซะไปแล้วน,น้องจะพาไปเบิ้งตัวา้างปลาไผที่ว่า เห็นสางปาไปเบิ่งนํำเดียด้อยไปบ่เคยเห็นกับไปเบิ่งนำเดียวเลยเนาะสางปาแต่ว่าอยู่ไกลมากย้านย่านสางปาเี่นี่บ่วงสีแดงนี่อยู่ <laughs> ไกลไกลเบื้อง, <laughs> งนี้น่นะย่านมันเกี่ยมรถอยู่ถ้ามันมาสิแลรนสางปาสองแม่ลูกเนาะมันไกลไกลละน้อยซูมได้ซํำนีน้แหะทุกคนอาม,มาฝากแต่ละน้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งอ่างน้ำเสียนำกด้อ ขึ้นภูไปเบ่งอ่างน้ําเสียอ่างน้ําเสียนี่เป็นอ่างที่ว่าเขาเจ้าโตเตหงงานคาเนาะรงงานผลิตทองคําแดงมาทองทองแดงแล้วก็ทองคําเอาน้ําเสียมาไว้บนนี้เนาะเอามาไว้เก็บไว้แล้วเขาเจ้ากําลังจะสร้างอ่างน้ําเสียใหม่ยุ่เขตที่เขาละน้อยขุดค้น่นละ กำลังจะสร้างไม่เนาะเดี๋ยวละน้อยจะพาทุกคนไปฮับไปชมเด้อไป let's go <S นี่เฮาก็หอดอ่างน้ำเสียแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นอ่างน้ำเสียแห้งแล้ว mm hmm. เขาเจ้บาบำบัดแล้วเขาเจ้าสิมาคุดเอาขี้ตมที่น้ำแห้งนี่แหละเอาไปเข้าหรงงานไม่เพื่อว่าจะผลิตคมผลิตเอาแห่คมที่ว่ามันมันออกมานำ้นำๆเนาะอันนี้ละน้อยบดได้ลงเพราะว่าเขาเป็นเขตห่วงห้าม กีดต้องห้ามบ่าให้คนลงสะสายเนาะละน้อยก็เลยขี่รถอ้อมเบิง่งนําเขาเจ้านี่เขาเจ้าทีมงานพาละน้อยขี่รถอ้อมเบิง่งเป็นอ่างที่ใหญ่อันดับส่งของของ,งานเนาะมันมีส่งสามอ่างที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอ่างแบบนี้นะก่อนเขาจิโตออกมาบําบัดบ่มเป็นง่ายๆเลยหรงงานกับบอนต่อน้ํามันเสียนี่นนะใกล้กันเติบเลยทุกคน ปอกไข่นึงเด้อก่อนสิฮอดพี่นะไข่ตึบเด้ออันนี้ก็แม่นวิวที่ว่าหลานน้อยถ่ายมาฝากทุกคนเด้อลาน้อยออกสนามแต่ว่าเบียดลาน้อยลาน้อยอาจจะบ่ได้ถายให้เบิ่งเนาะเพราะว่ายานเพิ่นสิเว้าให้เนาะ น้อยก็เลยเอาแต่วิวธรรมศาสตร์แล้วก็ซิ่งอ้อมข้างละน้อยนี่แหละมาฝากมาต้อนทุกคนเนอะบางทีทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วธรรมศาสตร์หรือว่าวิวแบบนี้เนาะล้วน้อยก็มาให้เบิ่งตืมอดเบิ่งเห้เด <c oughs> อดอดเบิ่งวิดีโอนี้เห้เดอดเนาะทุกคนเนาะอ้างน้ําเสียอ้างน้ําบําบัดอ้างน้ําแห่ทองคํากับแห่ทองแดง ที่เขาเจะต่อน้ำเสียมาพี่อันนี้นะมาหับสมน้ำเดี่ยวดูมาเป็นกำลังใจให้ละน้อยเด้ละน้อยยังบ้านน้อยอยู่บ้านยังบนใหญ่ปันไดมาเป็นกำลังใจให้เด้ <c oughs> ขี่รถออมออมไปออมมาอยู่นี่ละออมเบิงน้ำเสีย <c oughs> ปกติคนธรรมดาเขาให้ขึ้นมาฮอดเพไใดเขาย่านอันตรายเนาะทุกคนเนาะมาฮอดนี่คะ่ะลาน้อยก็เขามักขอบใจเด้อเนาะผู้ใดได้เห็นลาน้อยนะ่ะนั่งเปิดเจออยู่ทางหน้านี่แหละอันนี้เละเบี่ยงงานลาน้อยเนาะเขามักขอบใจดูกำลังใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ติดตามเด้อขอบใจ,บใจลหลายๆเด้อทุกคนขอบใจลหลายๆ